แต่ว่าวันนี้เรากลับมาในเขาเรียกว่ายุคปกติแล้วกันนะครับ วันนี้จะเป็นตัวโน้ตบุ๊กแทน อย่าลืมนะครับว่า iHAVE เนี่ยไม่ได้ขายแค่คอมเซ็ตอย่างเดียวนะ iHAVE ขายโน้ตบุ๊กด้วย test ให้ดูด้วย
ครับ
วันนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊ก MSI ครับ ในโมเดลของ THIN 15 B12 UCX 2418TH ราคาที่ 20,990 เรียกได้ว่าเป็นราคาที่น่าสนใจ แต่ว่ามันจะไปหนักที่ CPU ภายนอกเนี่ยเหมือนเดิม แต่ว่าภายในวันนี้เปลี่ยน ตัวนี้เนี่ยมากับเครื่องเนี่ยมันจะเป็นแรม8 กิกแนะนำให้เพิ่มอีก 990 ซะ จะเป็นแรม 16 กิก DDR4 ภาษามัน2ดังนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่
ครับ
21,000 กว่าบาท ไม่ถึง 22,000 ประมาณนั้น ตีกลมๆก็ 22,000 นะครับ CPU แรงมันคือ i7 12650H H คือ High Performance จะมีทั้งหมด 10 Core 16 Thread Turbo 4.7 จะความแรงประมาณ 13F บนเดสก์ท็อปสำหรับการ์ดจอจะเป็นการ์ดจอ GeForce RTX 2050 2050 Laptop 4 GB DDR6 ตัวนี้เนี่ยมากับเครื่องเนี่ยมันจะเป็น RAM 8 GB แนะนำให้เพิ่มอีก 990 ซะ จะเป็น RAM 16 GB DDR4 ภาษามัน2ดังนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่
ครับ
21,000 กว่าบาท ไม่ถึง 22,000 ประมาณนั้น ตีกลมๆก็ 22,000 นะครับ Storage 512 GB ครับ 512 GB หน้าจอเป็น 15.6 นิ้ว Full HD IPS 144 Hz เว็บแคมเป็น HD ครับ 30 เฟรมนะครับ 720p ครับ น้ำหนักเนี่ย 1.86 กิโลกรัม ราคานี้ได้ Windows 11 Home ด้วย Wi-Fi 6E AX 2211 Bluetooth 5.3 แบตเตอรี่ 3 เซลล์ ลิเธียมโพลิเมอร์ 52.4 วัตต์อาวดังนั้นเกมแรกคือ Black Myth Wukong ครับ Full HD ครับ Full HD FSR Frame Gen เห็นป่ะ ปรับ low
ปรับโลนะ
ปรับ low ก็เห็นป่ะคิว frame rate สูสี 1650 มากบนเดสก์ท็อป ถามว่าเล่นได้ไหม ผมมองว่าเท่าที่ดูเนี่ยผมต่อ 2 จอนะ เล่นได้นะ
ได้
ไม่น่าเกลียด แต่อาจจะแบบต้องปรับ low อ่ะ ต้องทำใจนิดนึงคือเรื่องของการปรับ low เนี่ย 80 เฟรมก็สามารถเล่นได้ตรงนี้นะครับ นี่คือ Black Myth Wukong ก็คือผมมองว่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่า ไม่ได้แย่ CPU เหลือครับ Full HD ปรับสุด
สุดแล้ว
Full HD ปรับสุดแล้วกัน ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ถ้าเราไปต่อจอกับประมาณสัก 180 เฮิร์ตซ์ 185 เฮิร์ตซ์หรือว่า 165 เฮิร์ตซ์เนี่ยผมมองว่ามันพอดีนะ
ครับ
คือถ้าเราคิดในแง่ดีคือ 20,000 เนี่ยได้แค่นี้เนี่ยผมว่าดีแล้ว ผมใช้คำนี้แล้วกัน ดีแล้ว Forza 5ครับ Full HD ปรับโอปรับกลางครับเล่นได้ Full HD ปรับกลางครับ ประมาณ 100 เฟรม ก็ถือว่าโอเค CPU แม่งแรง โอ้โห Full HD ปรับกลาง 130 ไม่แย่คิว
ครับผม
ไม่แย่เลย 10 core 16 thread ถ้าใครทำงาน render อะไรเงี้ย หาเอาแล้วกันครับ พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
แต่นี้ถ้าไม่ต่อจอแยกเนี่ยก็จอโน้ตบุ๊กก็ใช้ได้
PUBG Play Unknown Battleground PUBG เอา PUBG Full HD ปรับทุกอย่าง Very Low View Resolution Texture Ultra นะครับ
อ่า
เนี่ย ไม่สูงครับ แต่อยู่ใน rate ที่ผมมองว่าส่วนตัวผมมองว่ารับได้นะ
ครับ
เล่นได้คิวอย่างนี้เล่นได้ บ้านกูเล่นบ้านกูถือว่าเล่นได้เลย
ใช่ครับ
นะครับ PUBG ก็ประมาณนี้ 100กว่าเฟรมก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ Setting สำหรับ Warzone นะครับ
ครับ
Full HD Ultra นะ AR 3 Frame Gen โอเคเนี่ย100
ครับ
เฟรมเนี่ย อันนี้ถือว่าโอเค อันนี้ถือว่าเล่นได้ในวงผมบอกเลยว่าเล่นได้นะครับ Warzone นี่ถือว่าเล่นได้เลย work
เราก็จีบมัน
อันนี้ถือว่าใช้ได้นะใน Warzone นะครับเอา Helldiver ไหม
โอเค
Helldiver 2 ครับ Render เป็น balance ปรับ
balance ด้วย
low ว่ะ
ครับ
ลองกูจะคอเรียอันนี้โอ้โหแต่ว่า frame ก็โอเคอยู่นะ
ครับ
โอ้ยกูก็จะกดได้มาดูนะ เนี่ย
โอ้เล่นได้นะ
เล่นได้
โลแบบ balance นะ
Cyberpunk เล่นนั่นคือจบอะนะแต่ว่า Cyberpunk อย่าไปหวังอะไรนะ Full HD DL Balance ครับปรับกลาง
กลางครับ
กลางปรับกลางโอเคอันนี้เล่นได้ครับ76เฟรมเห็นปะ ถือว่าเล่นได้นี่ Cyberpunk นะ Full HD ปรับกลางนะDL Balance นะ แล้วก็ปิด ray นะเล่นได้60กว่าเฟรมอันนี้คือ Cyberpunk สำหรับคนที่อยากไปเล่นจริงๆในมุมนี้ ถามว่าเล่นได้ไหมโอเคไม่ตรงนี้มันไม่ได้แย่อยู่แล้วครับในมุมมองของผมถือว่าไม่ได้แย่นะ ต่อมา Ghost of Tsushima นั่นเองนะครับ Full HD FSR 3 Frame Gen รอด
ครับ
นะครับเปิด Reflect ได้ปรับกลาง
อ่า
โอเค70กว่าเฟรมครับ Full HD ครับ Ghost of Tsushima Full HD Medium FSR 3 Frame Gen ครับ
ผมว่าเกมไหนมี FSR เนี่ยสบาย
ก็ เล่นได้ดีอ่ะ ซีการ์ด CPU 34 แต่ว่าการ์ดจออาจจะต่ำไปนิดนึงแต่ก็ตามราคาที่มันจะเน้นที่ราคานะครับนานๆทีเราจะเคยเห็นนะ Full HD Balance Graphic Low
อ๋อโล
Low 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 Full HD Balance ป่ะ
ครับ
70 80 เฟรม85 เฟรม86เฟรมอันนี้ถือว่าใช้ได้ครับ88 เฟรม อันนี้ก็ถือว่าปรับ low นะ คือต้องบอกก่อนว่าต้องท้าความก่อนว่าบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะ apply ก่อนว่าเฮ้ย Ryzen 5 5500เนี่ยนะมันแรงเท่าอะไรใน i3 ใช่ป่ะมันก็แรงประมาณ i3 200F ใช่ป่ะดังนั้นอ่ะ ถ้าสมมติว่าผม test i3 400 Ti Wukong มาเล่นได้เท่าไหร่ผมมองว่า Ryzen 5 5500เล่นได้เท่านั้นแหละอันนี้คือเป็นที่ไม่มี numpad
ครับ
หรือว่าเป็นแค่ trackpad ปกติเห็นป่ะแต่จะมีไฟตรงนี้ดังนั้นเนี่ยมันจะเน้นตรง WASD ตรงนี้นะครับพอเชื่อมต่อจริงแล้วเหมือนเดิมนะคิวเหมือนเดิมเนี่ย RJ45 RJ45 อันนี้เป็น Display 3.2 Gen 1 แล้วก็เป็น DP ได้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้
ครับผม
USB 3.2 2 ช่อง
สองช่องครับ
อันนี้คือ Combo Jack ด้านหลังจะมี HDMI 1 ช่องด้านขวาก็พอร์ตเชื่อมต่อก็จะน้อยหน่อยนะครับ 3.1 ช่องเดียวที่เหลือก็จะเป็น
ครับผม
DC in โอเค
อ่า
i7 ครับ 12650H ครับ Based on Alder Lake 45 วัตต์ตรงนี้เห็นปะ10 core 16 thread Turbo 4.6 ตรงนี้นะครับ ก็ปกติ เมนบอร์ดจาก MSI ปกติ RAM 16 GB อันนี้เป็น DDR4 นะภาษามา 200 MHz เราจะได้
โอเคอ่า
2 การ์ดจอ ก็คือได้UHD Graphic มาด้วยนะครับ
ครับ
อีกการ์ดจอหนึ่งจะเป็น 2050นะ35
โอเค
วัตต์ตรงนี้ RAM 4 GB DDR6 64 บิต แล้วนี่คือตัว MSI ตัว T15 B2UC นะครับ ก็คือเท่าที่ test วันนี้เนี่ย CPU แรง แต่ว่าราคา 29,990 เนี่ย ถ้าแนะนำนะ แนะนำให้เพิ่มแรมซะ บวกอีกสัก 990 ไปดาว16 เราจะเห็นว่าทุกเกมที่ผม test มาเนี่ย กินแรมเกิน
แรงเกิน8บวกนะ
8 นะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ย 2050 อาจจะไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่า มันก็ตามราคาเพราะว่างบประมาณเนี่ยมันให้ไปที่ตัว CPU หมดแล้ว
ครับผม
ลองย้อนดูและนี่คือโน้ตบุ๊ก 20,000 นิดๆจาก iHAVECPU ที่เน้น CPU มากกว่าการ์ดจอนั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ